สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านบีบีกันเช่นเคยครับ วันนี้พามารับชมปืนยาวอัดแก๊สนะครับ เป็นระบบ GBB มีแรงถีบแรง recoil เหมือนปืนจริงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักก็คือพี่น้ำมนต์ที่เคยสนับสนุนปืนมาแล้วหลายกระบอกในช่องนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยที่นำมาให้รีวิวรับชมกันนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับค่าย RWA รหัส 556-LW เป็นระบบ GBB หรือว่าปืนแก๊สนะครับที่มีแรง recoil สมจริง และได้รับอนุญาตจาก Battle Arm Development นะครับโดยตรงและลิขสิทธิ์แท้สกิล1ต่อ1เหมือนปืนจริงครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ผมได้ตกแต่งลงไปนะครับ ก็จะมีพวกกล้องเป็น scope ยิงไว ANS นะครับ ไฟฉาย M600 ตัวใส่สวิตช์หางหนู rail cover เป็นแบบ M-Lock และก็คีมอสนะครับ รวมถึงชุด PEQ นะครับไฟฉายเลเซอร์สีแดงครับ สามารถใช้งานได้ดีนะสำหรับกล่อง PEQ ตัวนี้ และหน้าตาเดิมๆนะครับ เราจะได้อะไรบ้าง 1 ปืน 1 แมกกาซีน ในกล่องเขาก็จะประกอบไปด้วยคู่มือนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆ รวมถึงแมกกาซีนที่เขามีมาให้ ส่วนตัวตุดแม็กอันนี้เป็นตัวเสริมนะครับ วัสดุตัวปืนนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งกระบอกนะ เป็นเกรดเดียวกับปืนจริง ดังนั้นนะครับราคาเนี่ยมีราคาที่สูง แต่ผมชอบนะครับเบามากอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมเองครับ ความยาวนะครับที่วัดดูประมาณ 75 เซน 76 เซน วัสดุภายนอกและชิ้นงานโดยรวมนะครับ หน้าตา body รางหน้า รวมถึงปลอกแสงและท่อนอกนะครับ เป็นอะไรที่โดดเด่นมาก และที่โดดเด่นที่สุดนะจะเป็นพานท้ายนะครับ ตัวนี้มันจะยืดหดได้ทั้ง 3 ระดับที่ผมลองใช้งานดูเนี่ย โอ้โห ดีมากครับ รู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับคนเล่นได้ดี เพราะว่ามีความเบาเยอะมาก และวันนี้นะผมได้ทำรีวิวไว้ให้รับชมนะครับ รอรีวิวการยิงได้เลยสำหรับคนที่ชอบการยิงสไตล์บ้านๆครับ ระบบภายในตัวปืนนะครับ เป็นระบบเดียวกับโตเกียวมาริ MWS เลยนะ หรือว่าระบบ ZET System นั่นเองที่เรารู้จักกันดีนะครับ ภายในสามารถใช้งานเดียวกับโตเกียวมาริได้เลย รวมถึงแมกกาซีนนะครับ ข้อดีมากเลยหาแม็กง่าย แล้วก็บ้านเราตอนนี้ภายในของโตเกียวมาริเยอะมากครับ จุดเด่นตัวนี้นะครับ สามารถใช้แก๊สได้ถึงแก๊สกลางกันเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนเล่นมากนะครับ ไม่ต้องไปอัปเกรด หรือว่าไปใช้แก๊สแบบแรงๆ เบาๆ ที่หายากๆเนี่ยขนาดกลางเราก็สามารถใช้ได้เลยครับ ผมได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ ตัวปืน RWA เนี่ยถูกแต่งเต็มๆมาจากทางการ Modify โดยตรงและลิขสิทธิ์แท้ด้วยครับ โอ้โห สมราคาและสมคำร่ำลือนะ อันนี้ขนาดเป็นปืนที่เก็บสะสมนะครับ คนดูแลนี่ถือว่าดูแลดีมากครับ ต้องขอบพระคุณจริง ๆ อีกรอบนะครับ ที่เอามาให้รีวิวไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมใกล้ๆกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ชุดหน้าก่อนละกันนะครับ ผมเนี่ยชอบปลอกแสงเขามากเลยนะครับ ปลอกลดแสงเนี่ยรูปทรงสวยมาก นี่ครับ เป็นเหล็กแท้นะครับ ชุดหน้านะครับ ส่วนชุดอื่นอย่างที่บอกเป็นอลูมิเนียมที่ใช้งานกับปืนจริง โอ้โห สวยมากครับ อันนี้ผมแต่งไปก็จะเป็นไฟฉาย M600 ครับ งานโซเทค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่สวิตช์หางหนูครับ เราจะมาดูของแต่งกันไปเลยในคลิปนี้นี่ ส่วนตัวนี้ครับเป็นขาเฉียงเนาะ สามารถใส่ได้นะ ไม่ติดกับกล่อง PEQ นะครับ ดูช่องว่างเหลือเยอะเลย นี่ อันนี้เป็นกล่อง PQ-15 นะครับ ก็มีเลเซอร์ไฟฉายนั่นเอง ผมใช้งานประจำอยู่แล้วครับ อันนี้เป็น rail cover ขนาดเล็กครับนี่เป็นงาน CNC ครับ หรือว่าจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะ มันมีหลากหลายให้เลือกครับ นี่ล้างหน้านะครับ โอ้โห สวยมากครับ ดูได้เลย ท่อนอกนี่อย่างสวยเลยนะ เนี่ยครับ marking ลายเส้นอะไร โอ้โห คมกริบนะครับ ตอนนี้ผมให้ดูใกล้ๆชัดๆไปเลยนะ ส่วนกล้องนะครับ ผมใช้เป็นตัว ANS นะ เป็นกล้อง scope ทนแรง recoil ได้ครับ แล้วก็เป้าชัดเจนแจ่มแจ้งมาก อันนี้เป็นโบนะครับ โบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กเนาะ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือเขาอัปเกรดมาแล้วมันก็ทนขึ้น ใครที่ใช้โตเกียวมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยนิยมให้ใช้แก๊สเบา แต่ตัวนี้นะครับสามารถใช้แก๊สกลางได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ยิงดีมาก รอชมกันได้ อันนี้เป็น body เขานะครับ โหงานอลูมิเนียมเนาะมันเบามากนะครับ นี่สวยจริงครับ สวยจริง ลายเส้น marking นี่ถือว่าครบมากนะครับ วันนี้เราจะมาดูใกล้ๆเลย ส่วนพันท้ายผมชอบนะครับ นี่มี Kevlar มาให้เราด้วย นี่ทำมาเลยจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเลย ปรับได้ 3 ระดับครับ ส่วนไกนะครับเป็นไกแบบไกตรงหน้าตรงเลยนะ กลุ่มไกก็แต่งมาอย่างนี้เลยกับ body นะครับโห สวยจริงๆครับตัวนี้โดดเด่น ไปดูอีกฝั่งกันครับ ฝั่งนี้นะครับมีอะไรที่โดดเด่น ผมชอบ body ก่อนเลย <laughs> อันนี้นะครับเป็นลายที่เขายิงมาจากโรงงานเลยนะฮะนี่ รายละเอียดดีมากนะครับ marking อะไรครบ นี่ครับ ตัวนี้เป็นโบนะครับ โบก็เป็นโบแต่งมาแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นตัวปรับโหมดนะครับ ยิงได้ semi และ auto นะ โอ้โหดีครับ ลองไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรตอนยิง อันนี้เป็นชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเนี่ยที่ผมได้หาข้อมูลนะ มันจะเป็นชุดหน้าที่ใช้กับปืนจริงเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ มี gas box มาภายในด้วย โอ้โหทำมาสวยมากครับ นี่ ปลอกแสงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยจริง ตัวซูมนะครับผมก็จะใช้เป็น ANS อย่างที่บอก 1.5 กำลังขยาย 4 หน้าเลนส์30 ครับ เราสามารถใส่พวก red dot หรืออะไรนี้ได้นะ ตัวนี้ เป็นขาขนาด 20 มิลครับ หลายๆ คนถามมานะ ถือว่าเป็นกล้องที่ใช้งานดีมากครับ ส่วน magazine นะครับ นี่ magazine หน้าตาเขา ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเสริมที่พี่ผมได้ใส่มาให้ เป็นของทาราทิติคอลเนาะ <laughs> สวยครับสวย หน้าตา magazine ก็จะประมาณนี้ครับ เติมแก๊สตรงนี้นะ เดี๋ยวผมสาธิตให้รับชมนะครับ วิธีการเติมแก๊สและเติมกระสุนครับ การเติมกระสุนนะครับ เราต้องใช้ loader ตัวนี้ด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวดันแม็กตรงนี้ไว้ให้นะครับสำหรับการเติมเติมยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ ตั้งองศาดีๆครับ วิธีการเติมแก๊สนะครับสำหรับแม็กปืนยาวอัดแก๊สนั่นเอง เรามาดูพร้อมกันครับ กดลงไปนะครับ ตรงวาล์วตั้ง 90 องศา นับไปเลยครับประมาณ 20 วิ ถ้าเติมเยอะเกินไปนะครับ แก๊สจะฟูให้พอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดลึกๆ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งนะครับ ต้องขออภัยสำหรับมือใหม่หลายๆคน ก็จะแนะนำคร่าวๆ และวิธีการใช้งานครับ แต่ผมจะมาลองถอดให้ดูว่าภายในเขาเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับก็จะเหมือนปืนจริงนะสำหรับวิธีการถอดกดตรงนี้ครับ ตรงหมุดตรงนี้ แล้วก็มาดึงหมุดฝั่งนี้ครับ นี่เนาะ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างขออภัยก่อนนะครับช่วงนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆเปิดออกเนาะ ค่อยๆเปิดออกนะครับ นี่ไอตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ดันมา มันจะเด้งออกเลยนะครับ ต้องระวัง สปริง ตัวนี้ เด้งออกเลย นี่ผมขออนุญาตเอาวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ระบบภายในเขาก็จะเป็นแบบโตเกียวมารีเลยนะ เนี่ยจะเป็นลูกเลื่อนแบบเนี้ยของโตเกียวมารีนะ ถ้าใครเห็นหลายๆคลิปหรือว่าคนอื่นทำนะครับ เขาจะเป็นระบบที่เขาทำมาเองนะครับ ไม่ได้เหมือนระบบแก๊สทั่วไปที่ลอกแบบมาจากปืนจริง อันนี้เขาจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยของโตเกียวมารีเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ สวยงาม เรามาดูตรงนี้กันหน่อยครับ นี่ชุดโบนะครับ ลักษณะหน้าตาชุดโบเดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ นี่ ชุดโบก็จะเป็นแบบนี้หน้าตา นี่ผมฉีดซิลิโคนเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นงานอลูมิเนียม ถือว่าทนทานนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ เป็นแนวของโตเกียวมารีอยู่แล้วนะครับ ระบบที่เขาทำมาเองนะครับสำหรับโตเกียวมารีเนี่ย เป็นรุ่นอื่น หรือว่าแก๊สค่ายอื่นนะจะใช้กับเขาไม่ได้เลยนะครับ ตัวโบของค่ายอื่นเนี่ยเขาจะทำมาเนี่ยคล้ายๆของปืนจริง แต่ตัวนี้จะทำมาเฉพาะ ของแต่งเขาก็เฉพาะนะครับ ใช้กับของเขาได้อย่างเดียวเท่านั้นด้วยนี่ เรามาดูคันลังดิ คันลังก็จะเป็นทรงเดียวกับ MK18 นะหรือว่า M4 เนี่ยใช้ด้วยกันได้นะครับ ภายในสามารถหยิบยกมาเปลี่ยนให้กันได้เลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับจะใส่ก็เอามาวางงี้ มาเดี๋ยวประกอบกันเลย เอาชุด upper ด้านบนก่อนนะครับ ไปงี้ก็ ตั้งกล้องไว้เนี่ยผมบอกตรงนะถ่ายไม่เคยถนัดนะฮะเวลาประกอบก็เหมือนกันครับไม่ค่อยถนัด นี่ครับใส่ไป เข้าล็อกก็เรียบร้อยนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างขออภัยนะครับ ระวังนะครับถ้าเรางอเยอะๆเนี่ยตรงรางหน้ากับบอดี้จะชนกันนะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งองศาให้ดีครับ ใส่ไประวังเด้งนะครับระวังด้วยเนาะ นี่ ระวังนะครับระวังเด้งข้อเสียนะ อันตรายนะครับนี่ต้องใช้มือดันอย่างนี้ช่วยด้วย นี่ครับลงล็อกก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ดันสลักมา แค่นี้จบเลย เรียบร้อยครับเราไปดูการยิงกันดีกว่าครับ มาในช่วงของการยิงทดสอบกันนะครับกับตัว RWA เราจะมาดู recoil นะครับจะหนักหรือไม่หนักเรามาชมพร้อมกันส่วนวันนี้นะครับผมจะยิงแม็กแรกเนี่ยจะเป็น semi แม็กที่2นะฮะจะเป็น auto เราจะมาดูกันว่าระบบ recoil เป็นอย่างไรบ้างด้วยขนาดแก๊สเป็นขนาดกลางนะครับตัวนี้มันสามารถยิงแก๊สแรงได้ด้วย จุดเด่นเขาเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันครับแรกนะครับเราจะมาทดสอบกันเลยเป็นระบบ semi เรียบร้อยนะครับกับการยิง semi ทีละนัด นี่ครับตัวค้างเขาจะแขวนปกติเลยนะคันล่างรู้เรื่องนะครับทำงานได้ปกติเลย นี่สุดยอดนะครับ ภายในนะครับจะใช้เป็นของโตเกียวมารีได้เลยนะ รวมถึง magazine นะครับ เพราะว่าเขายกจากมารีมาเลยโดยตรงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูการยิง auto ครับ โอ้โหยิงหนักหน่วงมากนะครับสำหรับการยิงแบบ auto ตัวลูกเลื่อนนะครับขาปกติเลยนะโอ้โหแรงมากครับ สุดๆไปเลยนะครับสำหรับการยิงตัวนี้ ตอนนี้โบะแขวนปกตินะครับ นี่ เคลียร์กระสุนครับ โอ้โหสวยมากครับดูปืนได้เลย อันนี้ผมได้ตกแต่งลงไปเพิ่มนะครับปกติปืนเขาก็สวยอยู่แล้วนะ ตอนนี้คือสวยกว่าเดิมอีกครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่ทั้งหลายนะแล้วผมว่าสรุปเลยเนี่ยมันเป็นปืนที่ดีนะครับยิง recoil ได้ดีนะนุ่มนวลนะครับไม่ได้หนักมากทั้งๆที่เราใช้แก๊สขนาดกลางเนี่ยถ้าปืนปกติสปริงเขาจะแข็งเนาะสปริงด้านท้ายนะครับมันจะมีความอ่อน แล้วผมว่าภายในเขาก็ทำมาดีนะครับเป็นของโตเกียวมาริสามารถใช้งานร่วมกันได้นะโดยเฉพาะ magazine นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะ magazine นะครับในบ้านเราเนี่ยมีของมารุเยอะ แล้วก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับสำหรับภาพโดยรวมนะครับอันนี้ผมก็แต่งประมาณนี้ครับคร่าวๆใครชอบนะก็สามารถแต่งตามกันได้เลยนะสไตล์บอยบ้านๆครับเหมือนเดิมผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับหรือใครอยากสนับสนุนเนาะก็สามารถติดตามใต้ลิงก์และสนับสนุนกันได้เลยครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะนำปืนสวยๆมารีวิวให้รับชมอีกนั่นเองครับขอบพระคุณครับ